สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จอมเกิดมาเปิดการ์ดเซนต์ไซย่าเอามาสี่กล่องเลยนะครับเพื่อนๆนะมากล่องแรกนะมาลุย มาการ์ดเล็กนะครับเปิดมาแล้วโอ้โห ไม่ได้นะฮะโอ้โหมา big card นะฮะ อือหืออ้าววิบวับมานะแต่เป็นวิบวับแบบธรรมดานะกล่องที่สองจัดมาอย่าไปกลัวใบเล็กอีโอ้ยธรรมดานะใบใหญ่จ้าใบใหญ่มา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 ใบใหญ่ โอ้ย มากล่องที่สามเปิดมาอีกเปิดมาอีกรัวๆใบเล็กนะฮะอืม big card นะเพื่อนๆนะโอ้ยขาวไป โอ้ยกล่องดูตายแล้วนะเพื่อนๆนะมา ใบเล็กเอ๊ได้ใบเล็กวิบวับนะโอ้ยอาอานะเพื่อนๆนะสวยงามมากเลยนะโอ้ใบใหญ่ไม่มีอะไรนะครับสรุปได้ใบเล็กกับใบใหญ่เป็นการ์ดวิบวับนะครับ subscribe ให้จอมเกินนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ